มาค่ะ นะคะ ก่อนขึ้นไปนอนตาปรือแล้ว คุณ ท่านนี้นะคะถามเข้ามาว่า เธอคุยกับผู้ชายชาวแคนาดา มาสองเดือนกว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งตอนนี้เขากำลังจะปลดเกษียณก่อนกำหนดนะคะเขาต้องการที่จะเกษียณก่อนกำหนดว่างั้นเถอะ เขาก็เลยต้องการที่จะขอชื่อที่อยู่ของเธอนะคะเพื่อไปยืนยัน กับบริษัทเขาจะได้ให้ early retire คือให้ปลดเกษียณไวขึ้นนะคะ มัน เธอเลยสงสัยว่ามันเกี่ยวข้องกันด้วยเหรอเพราะว่าเธอไม่ใช่ญาติเขา นะคะ แล้วก็เขาบอกว่าพอเขาเกษียณแล้วเขาจะ มาเมืองไทยมาหาเธอมาอยู่ประเทศไทย เธอเลยบอกว่าเธอไม่เข้าใจ คือ เขาจะ ซื้อนามสกุลเรา หรือ จะเอานามสกุลเราไปให้บริษัทเขาเพื่อยื่นขอมาอยู่ประเทศไทย มันถ้าเราให้เข้าไปมันจะอันตรายไหม เออป้าแก้วพยายามที่จะ <laughs> จะแปลภาษาเขาอยู่นะคะ เขาสิเอาเฮาไปเฮ็ดหยังบอ คือเธอบอกว่าเขาจะเอาชื่อเราไปทำอะไรหรือเปล่ามันจะเป็นอะไรหรือเปล่าเพราะว่าเธอเพิ่ง เคย เล่น คือเพิ่งเคยคุยกับฝรั่งเจอกันได้สองเดือนกว่า พอเขาคุยกับเธอปุ๊บเขาก็เลยอยากจะปลดเกษียณอายุก่อนเวลาอันสมควรนะคะแล้วก็จะมาอยู่ประเทศไทย แนะนำฉันหน่อยฉันจะให้ชื่อที่อยู่นามสกุลฉันให้เขาดีไหม ฉันชื่อแตงอ่อนฉันอยากรู้จักป้าแก้วบอกฉันแน่ ฉันชื่อเฮ็ดจังใด จะให้ชื่อนามสกุลเฮาไปอยู่กับน้ำเฮาบอ เอ่อ สรุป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 นะคะ สาวท่านนี้คุณแตงอ่อนเนี่ยนะคะเธอ เพิ่งคุยกับฝรั่ง ไม่ไม่รู้ว่าเธอคุยทางเว็บหาคู่หรือว่าใน Facebook นะคะ คือน่าจะยังไม่เปิดกล้องคุยกันนะคะก็คงจะคุยด้วยภาษาไทยที่ฝรั่งแปลมาให้นะคะแล้วเสร็จแล้วฝรั่งก็เลยบอกว่า คือ เขาต้องการที่จะเกษียณไวๆแล้วเขาต้องการที่จะมาอยู่ประเทศไทยกับเธอ แล้วทีนี้ไอ้การที่จะเกษียณก่อน เวลาอันสมควรเนี่ย ดังนั้น เขาเลยต้องการชื่อที่อยู่ของเธอซึ่งเป็นแฟนของฝรั่งคนนี้ เอาไปยืนยันกับทางบริษัทเพื่อที่จะ เกษียณอายุก่อนเวลาอันสมควร เขาจะได้อนุมัติซึ่งมันเป็นข้ออ้างว่าเออเขาจะไปแต่งงานกับสาวไทยนะแล้วเขาจะย้ายไปอยู่ประเทศไทยเขาก็เลยต้องการที่จะเกษียณก่อนก่อนเวลาอันสมควร นะคะ ตื่นค่ะ แม่ยายแตงอ่อน เศร้าคุยเด้อ เลิกคุยค่ะ มันเป็นซุ่มมิจฉาชีพหลอกลวงนะคะมันเอารูปผู้บ่าวทั้งใดบู เป็นฝรั่งมาหลอกเจ้าเด้อมาหลอกคุยกับเฮามาหลอกสาวไทย แล้วพ่อ อันเจ้าให้ซื้อชื่อนามสกุลที่อยู่เจ้าไป นะแล้วมันก็สิขอเบอร์โทรศัพท์เจ้านำ แล้วบัดนี้ มันก็สิเป็นขั้นตอนไปว่ามันก็สิมีคนโทรมาหาเจ้า ให้เจ้าเสียเงินจ่ายเงินนู่นนี่นั่นให้มันเพราะฉะนั้นอย่าไปคุยให้เสียเวลาเด้อแตงอ่อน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  ฟังฟังข่อยอยู่บ่ฮะฮะ ฟังข่อยอยู่บ่ฮะแตงอ่อนเด้อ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  แตงอ่อน ยังอยู่บ่เออนะ เศร้าคุยเด้อมันเป็นมิจฉาชีพอย่าไปเสียเวลาคุยบล็อกออกไปเลย เพราะว่าคำคำเว้าคำจาที่เจ้าเขียนมาหาข่อยนี่เจ้าเป็นคนซื่อซื่อเด้อ ข่อยอีตนเจ้าข่อยบ่อยากให้เจ้าเสียเงินหรือถูกหลอกเข้าใจบ่ นะ อัน เศร้าคุยเด้อ เศร้าคุยซา มันบ่แม่นฝรั่ง โอ้ยข่อยสิเฮ็ดจั่งใดข่อยอยากไปอยู่ใกล้ๆเจ้าเด้ข่อยอยากซอยเจ้าเด้อ เชื่อข่อยเด้อแตงอ่อน เศร้าคุยเนาะ เศร้าคุยอย่าไปคุยนำมันเชื่อข่อยเด้อเด้อ เด้อ เด้อ มันมันมันตัวเจ้ามันตัวมันตัวมันตัว มันตัวเสียหัวเงินเจ้า สาวไทยถือแบบนี้มาหลายหลายแล้ว เนาะ เศร้าคุยอย่าให้หยังทั้งสิ้นบ่ว่าเป็นชื่อที่อยู่นามสกุลเบอร์โทร นะ เราคันเจ้าได้ฟังคลิปนี้เจ้าลบมันไปเลยเด้อเจ้าบล็อกมันไปเลยเอาออกไปจาก อันสารบบ Facebook เจ้าเลยเด้อข่อยคาดเดาว่ามันมาคุยกับเจ้าใน Facebook เด้อ อ่ะส่ำนี้ล่ะ อัน คันสิให้ดี คันเจ้าได้เจอคลิปนี้เจ้าเอารูปมัน ลงใต้คลิปข่อยนำเด้อ คนอื่นสิได้ฮู้ไว้เนาะ คนอื่นสิได้บ่ถูกหลอกนำเนาะเจ้ายังโชคดีนะนี่ที่เจ้าอันยังมีสติมาถาม อันคนอื่นอยู่เนาะมาถามข่อยหรือถามหมู่ถามพวกอยู่ บางคนบ่ถามบางคนบ่ถามเลยนะคะ บางคน ฉันมั่นฉันสิได้ผัวฝรั่งฉันบ่ฟังใครเลย แล้วก็สิมีคนโทรมานะ บางเทื่อก็ สิหลอกว่า เนี่ยฉันได้เกษียณแล้วนะ ตอนนี้ฉันเดินกำลังบินมาหาเธอ พอจักหน่อยก็บอกว่า อันฉันสิเอาเงินมานำ แล้วก็สิมีเจ้าหน้าที่อีหยังผู้นี้ที่มันตัวอุปโลกมานะ บอกว่าอันเนี้ย ผู้ชายของเจ้าซื้อนามสกุลอันนี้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 นะ ติดอยู่ตม เพราะว่านำเงินมาหลาย เจ้าจะต้องเอาเงินมาเสียมาจ่ายก่อนหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นก็ว่าไปนะ จังสิเอาผู้ชายผู้นี้ออกมาได้กับเงินที่เขาขนมาเกินอัตรานี่ นะมันสิเป็นไปตามแบบนี้ ตามระบบเป๊ะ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 คือจังมันสอนกันมานี่ล่ะ นะอย่าไปเสียรู้มัน เจ้าเป็นคนซื่อแหม อยากจากคำเว้าคำที่เจ้าเขียนมาหาข่อยนี่ เจ้าเป็นคนซื่อซื่อ นะ แต่ดียังว่ามีสติอยู่โอเค เนาะ เข้าใจตรงกันเนาะ เนาะน้าแตงโมโอ้น้าแตงอ่อนเนาะ <laughs> ข่อยไปนอนแล้วก็ยังง่วงข่อยเงยง่วงนอนไปแล้ว